ระวังสื่อสารความเสี่ยงและสร้างความรอบรู้เพื่อป้องกันและลดผลกระทบสุขภาพจากภาวะหมอกควันตำบลเวียงใต้ปี สองพันห้าร้อย ในวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจกับคำว่าการสื่อสารความเสี่ยงและระบบการดูแลกลุ่มเสี่ยงเพื่อพบว่าระบบกระทบต่อการท่องเที่ยวค่อนข้างสูงนะครับก็ฝากนะทางทางหน่วยงานนะครับได้ร่วมระดมกำลังนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับและให้รายงานผลการดำเนินงานร่วมกับการขับเคลื่อนของพชอปายด้วย นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลนะครับและทางขึ้นทันทีเพราะว่าเวียงขึ้นทีเป็นหมื่นนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่รู้สึกสองหมื่นกว่าหรือไงนะเอ่อตรงนี้ก็ให้เราตระหนักนะก็ทางนโยบายของรัฐบาลมีห้องสะอาดนะไว้เพื่อรองรับ ผู้ป่วยส่วนมากจะเป็นผู้ป่วยซะมากกว่านะถ้าคนปกติมันยังทนไหวนะ เอ่อก็ยังดำเนินชีวิต